ถ้าเราจะพูดถึง Air to Air Missile สักนัดหนึ่งเนี่ยหรือว่าสักแบบหนึ่งเนี่ยนะครับแน่นอนว่าเราต้องคิดถึงเจ้าโลกอย่างอเมริกาที่สามารถผลิตขึ้นมาได้นะครับโดยบริษัท Lockheed Martin เองแหละนะครับหรือว่าบริษัท Boeing เองก็ตามที่ได้มีการร่วมมือกันพัฒนาภายในประเทศ และที่นอกจากนั้นก็ต้องเป็นแบบกลุ่มประเทศยุโรปอ่ะเออที่แบบ sweden บ้างฝรั่งเศสบ้างอังกฤษบ้างที่ว่าต้องจับมือร่วมกันเพื่อที่จะผลิตขีปนาวุธ Air to Air Missile นะครับที่จะเอามาใช้กับเครื่องบินรบเนี่ยนะครับแต่ถ้าว่าไม่ใช่กับประเทศนี้ครับนั่นก็คือตุรกีครับตุรกีครับได้มีการผลิตครับ Air to Air Missile ระยะใกล้ผลิตเองได้ภายในประเทศมันก็เสริมสร้างครับให้กับเครื่องบินรบในประเทศมีเขี้ยวเล็บต่อเนื่องมีเขี้ยวเล็บใช้งานได้ เต็มที่ละกันเออแบบนี้ละกันซึ่งวันนี้ครับตุรกีนั้นจะผลิต Air to Air Missile แบบใดเดี๋ยววันนี้แอดจะเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นครับอาร์ตก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง LEELiFE อยู่กับผมครับ LEEมีเรื่องเล่าเรื่องราวในวันนี้ครับแอดนั้นจะขอมาพูดถึงขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยใกล้ของทางประเทศตุรกีครับ ที่มีชื่อตระกูลว่าเดอกันครับ ซึ่งเป็นตระกูลนะครับ Air to Air Missile นะครับที่ผลิตซึ่งเขานะตั้งใจครับที่จะเอาขีปนาวุธเนี่ยนะครับมาใช้งานกับเครื่องบินรบข่านของเขาในอนาคตครับแต่ถ้าว่ามันก็ต้องทดลองใช้กับเครื่องบินที่แบบมีอยู่จริงเออบินได้ก่อนนั่นก็คือ เอฟ สิบหก ครับซึ่งตุรกีครับได้มีการทดสอบนะครับขีปนาวุธอากาศสู่อากาศสองลูกครับที่ผลิตเองในประเทศครับด้วยการยิงจริงครับจากเครื่องบิน เอฟ สิบหก ของกองทัพอากาศตุรกีครับ ซึ่งตั้งใจครับจะนำไปใช้ในฝูงบินและสุดท้ายครับ คือเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่งานนี้ครับคือการเฉลิมฉลองความสำเร็จในการพัฒนาภายในประเทศตลอดหลายปีที่ผ่านมาครับ โดยมีเป้าหมายครับเพื่อที่จะยุติการพึ่งพา Air to Air Missile จากต่างประเทศของตุรกีครับพร้อมกับยกระดับความร้ายแรงของ เอฟ สิบหก ด้วยอาวุธประจำชาตินั่นก็คือ Air to Air Missile ที่ผลิตขึ้นเองภายในประเทศ เรื่องนี้ครับเป็นความสำคัญครับของการจับคู่ระบบ wvr และก็ bvr ที่เป็นเอกราชครับที่เป็นหัวใจสำคัญของระบบนิเวศการรบทางอากาศแบบอิสระ แน่นอนว่าเครื่องบินรบถ้าเกิดขาด Air to Air Missile ไปมันก็เป็นได้แค่เครื่องบินโจมตีมันไม่ใช่เครื่องบินขับไล่อย่างแน่นอนครับ และข้อกำหนดเบื้องต้นสำหรับโครงการเครื่องบินขับไล่ในอนาคตครับ ตามการรายงานนะครับของนายเมเมตฟาติคาซีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีของสาธารณรัฐตุรกีออกมารายงานนะครับว่าการทดสอบครั้งนี้ยืนยันครับถึงประสิทธิภาพในสภาวะที่ยากลำบากและแสดงให้เห็นครับถึงความพร้อมในการนำเครื่องบินสู่การปฏิบัติการด้วย Air to Air Missile ที่ create ขึ้นเองภายในประเทศตุรกีครับโดยเครื่องบิน เอฟ สิบหก นะครับของกองบัญชาการกองทัพอากาศตุรกีครับสังกัดฝูงบินทดสอบที่ สี่ศูนย์หนึ่ง ได้บรรจุครับ และยิงขีปนาวุธ Bozdag ดับเบิลยู วี อาร์ และก็ก๊อกโดกันครับแบบ บี วี อาร์ ระหว่างปฏิบัติการในเดือนตุลาคมครับซึ่งแสดงให้เห็นครับถึงการใช้งานตัวยิงระยะสั้นครับและระยะไกลจากแพลตฟอร์มเดียวกันได้อย่างต่อเนื่อง คือเขาไม่ได้ผลิตแค่ Air to Air Missile ครับที่เป็นระยะใกล้เท่านั้นครับเขาผลิต Air to Air Missile แบบ บี วี อาร์ ด้วยครับนั่นก็คือก๊อกโดกันครับ และขีปนาวุธทั้งสองลูกนี้ครับถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ครับของตูบิตักเซกและได้รับการออกแบบตั้งแต่ต้นครับเพื่อให้เป็นไปตามข้อตกลงครับของ เอ็ม ไอ แอล เอส ที ดี หนึ่งห้าห้าสาม ทับหนึ่งเจ็ดหกศูนย์ Data Bus ครับหรือว่าระบบการเชื่อมต่อหรืออาวุธของเครื่องบินนั่นเอง และ STOL Interface รวมไปถึงครับการใช้ระบบยิงนะครับหรือว่าใช้รางที่ยิงออกไปก็คือลาวหนึ่งสองเก้าครับซึ่งเป็นตัวเลือกครับที่ช่วยลดความยุ่งยากในการขนส่งและการผสมผสานภารกิจกับคอมพิวเตอร์ครับ และขั้นตอนของเจ้าหน้าที่นะครับภาคพื้นดินบนเครื่อง เอฟ สิบหก จากภาพครับกระทรวงนั้นได้มีการแสดงให้เห็นครับถึงการโจมตีเป้าหมายทางอากาศโดยตรงซึ่งเน้นย้ำครับถึงเสถียรภาพของการค้นหาและความทนทานการนำทางภายใต้แรงกดดันการทดสอบนั่นเอง สิ่งสำคัญก็คือการวางแผนครับให้โครงการในปัจจุบันได้ขยายขอบเขตไปไกลกว่าแพลตฟอร์มเดิมครับ บอสโดกันเป็นระยะสั้นนะครับหรือว่า ดับเบิลยู วี อาร์ และก็ก๊อกโดกันเนี่ยก็เป็น บี วี อาร์ ซึ่งสองรุ่นนี้ครับจะถูกรวมเข้ากับเครื่องบินขับไล่ Generation ห้า ของตุรกีนั่นก็คือข่านนั่นเอง เส้นทางนี้ครับใช้ประโยชน์จากสถาปัตยกรรมขีปนาวุธตามมาตรฐานและทำให้ข่านนั้นครับก็จะมี Air to Air Missile ระดับชาติอย่างเต็มรูปแบบตั้งแต่วันแรกที่มันนั้นเข้าบรรจุในกองทัพอากาศตุรกีได้ทันทีครับ โดยจะมีการปรับสมดุลอาวุธนะครับและก็การอัปเดตซอฟต์แวร์รวมไปถึงกลยุทธ์ต่างๆครับภายใต้อำนาจการกำหนดค่าอธิปไตยเดียวกันนี้ครับ ซึ่งบอสตัวกันเนี่ยนะครับจะเป็นอาวุธระยะใกล้ของทั้งคู่ครับและก็เป็นอาวุธนำวิถีแบบอินฟราเรดครับ ที่มีการประทะครอบคลุมทุกด้านและการควบคุมเวกเตอร์แรงขับเพื่อให้สามารถควบคุมได้อย่างมีประสิทธิภาพในมุมปะทะที่สูงและระหว่างการไล่ล่าระยะสุดท้ายนั่นเอง ซึ่งมันก็ต้องไล่ล่าระยะสุดท้ายแล้วแหละเพราะว่ามันคือ Air to Air Missile ระยะใกล้ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ครับถ้าบินมาปุ๊บเห็นเป้าหมายแล้วโอเคเรากำลังบินเข้าไปซึ่งมันไม่ได้ใช้เวลานานครับที่เครื่องบินลำหนึ่งครับจะไปเจอข้าศึกที่อยู่ห่างไปสัก ร้อย สองร้อย nautical mile เนี่ยมันไม่ได้นานเลยนะครับประมาณแค่ไม่เกินห้านาทีก็สามารถวิ่งเข้าหากันได้แล้วใช้ บี วี อาร์ ในการโจมตีไปในระยะสองร้อย nautical mile ครับแล้วก็ไล่บี้ตามไปนะครับถ้าเกิดว่า บี วี อาร์ ไม่สำเร็จก็ต้องใช้นะครับระยะสั้นหรือว่า ดับเบิลยู วี อาร์ ในการโจมตีเป็นขั้นสุดท้ายอีกทีหนึ่งนั่นเอง ซึ่งมันก็จะมีการควบคุมทุกด้านและเวกเตอร์แรงขับครับมันทำให้มีประสิทธิภาพครับในการไล่ล่าระยะโจมตีนะครับที่มีระบุไว้อยู่ที่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรครับทำให้อาวุธนี้ครับอยู่ในระดับ ดับเบิลยู วี อาร์ ในปัจจุบันครับและมันก็มอบทางเลือกครับการต่อสู้ทางอากาศแบบออร์แกนิกที่มาจากอุตสาหกรรมระดับชาติให้กับนักบิน เอฟ สิบหก การติดตามที่แม่นยำและการปรับแต่งกฎการควบคุมของเครื่องบินค้นหามันมีความสำคัญอย่างยิ่งครับต่อการต้านทานมาตรการตอบโต้และการรักษาพลังงานในช่วงท้ายครับ ซึ่งเป็นคุณสมบัติครับที่สำคัญของการปะทะหรือว่าการ dogfight การสู้กันทางอากาศในระยะประชิดครับ ก๊อกโดกันครับซึ่งเป็นขีปนาวุธที่มีความยาวมากกว่าหรือว่ามีระยะยิงไกลกว่ากว้างกว่านะครับหรือว่าหมัดที่ยาวกว่านะครับมาพร้อมกับระบบการค้นหาครับแบบ Radar Active และก็ระบบยิงแล้วก็แบบเออไปแล้วปล่อยมันไปเลยนะครับหรือว่ายิงแล้วลืมนั่นเองนะครับและก็ตัวเลือกการล็อกเป้าหมายหลังยิงครับซึ่งช่วยให้ผู้ยิงเนี่ยนะครับสามารถหลบหนีและก็จัดการการรบได้ครับระยะยิงเนี่ยมีมากกว่า หกสิบห้า กิโลเมตรครับทำให้ เอฟ สิบหก ของตุรกีนั้นจะเริ่มยิงเริ่มต้นน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นในการระดมยิงเป้าหมายที่กำลังเคลื่อนที่หรือแม้แต่เป้าหมายครับที่ไม่ให้ความร่วมมือหรือว่าขัดขืนจากการขับไล่หรือว่าการประกบของเครื่องบินของทางฝั่งประเทศตุรกีไปแล้วนะครับอย่างที่บอกว่าเครื่องบินขับไล่เนี่ยจู่ๆจะไปยิงเครื่องบินที่รุกล้ำเข้ามาเลยไม่ได้นะครับต้องมีการเข้าไปควบคุมครับหรือว่าควบคุมเพื่อที่จะป้องกันเครื่องบินลำนั้นไปสืบทราบว่ามันคือเครื่องบินของใครมาจากไหนต้องการอะไรบินเข้ามาในน่านฟ้าเราทำไมอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งที่หลายๆคนนะครับมองเห็นในช่วงที่พม่านะครับมีการบินโฉบเข้ามาในฝั่งไทยนะเออนั่นแหละครับมันต้องมีการไปควบคุมก่อนครับแล้วก็ขับไล่ออกไปนะครับถ้าเกิดว่าไม่ปฏิบัติตามยังดื้อรั้นนะครับที่จะพุ่งเข้ามาอันนี้ก็ต้องใช้ขีปนาวุธในการยิงหรือว่า Air to Air Missile ในการสอยเครื่องบินลำนั้นลงมานะครับในกรณีของไทยกับเมียนมาตอนนั้นนะครับไทยไม่ได้มีโอกาสที่จะแบบไปไปสืบทราบเลยเฮ้ยมาทำไมมาทำอะไรเนี่ยครับไม่มีโอกาสคือคือมันโฉบเข้ามาแล้วมันก็บินกลับไปครับซึ่งนี่มันคือหลักการครับการปฏิบัติการสกัดกั้นหรือว่าการควบคุมน่านฟ้าในเขตอธิปไตยน่านฟ้าของเรานั่นเองทำให้ตุรกีครับมีโอกาสที่จะยิงได้ง่ายกว่าและไกลกว่าครับสำหรับเครื่องบินที่เข้ามาแล้วครับแล้วก็แทรกแซงในประเทศเข้าน่านฟ้าโดยไม่ได้รับอนุญาตนั่นเอง และขีปนาวุธนี้ครับสามารถยิงได้หลายแทร็กด้วยครับมันใช้ความรวดเร็วนะครับด้วยกับการสอดคล้องครับของระบบ interface ซึ่งถูกจัดวางตำแหน่งสำหรับการรับคำสั่งผ่านเครือข่ายจากเรดาร์บนเครื่องบินและก็เซ็นเซอร์จากนอกเครื่องบินนั่นก็คือศูนย์ปฏิบัติการทางอากาศนั่นเอง ซึ่งเป็นแนวทางครับที่สอดคล้องกับหลัก BVR สมัยใหม่ ในการโหลดครั้งนี้ครับก๊อกโดกันนั้นจะเป็นผู้จัดหาระยะยิงครับและก็โอกาสยิงในครั้งแรก ขณะที่บอสโดกันนั้นก็จะเป็นขีปนาวุธครับที่จะรักษาการผสมผสานขีปนาวุธเอาไว้ ถึงแม้ว่าจะผลิตขีปนาวุธนอกระยะสายตาได้ แต่ทว่าขีปนาวุธในสายตาก็ยังคงสำคัญอยู่นั่นเอง สิ่งสำคัญก็คือการวางแผนครับ โครงการในปัจจุบันเนี่ยนะครับได้ขยายขอบเขตไปไกลกว่าแพลตฟอร์มเดิมครับ โดยบอสโดกันและก็ก๊อกโดกันเนี่ยก็จะถูกรวมครับเข้ากับเครื่องบินขับไล่ของทางประเทศตุรกี การพัฒนาของ effector ทั้งสองครับได้รับการพัฒนาจากการทดสอบแบบติดอาวุธ และก็การทดสอบแบบแยกตัวครับ ไปจนถึงครับการกำหนดคุณลักษณะของการค้นหา และการยิงจริงภายใต้เงื่อนไขที่ซับซ้อนมากขึ้น เพราะว่าการสู้กันทางอากาศจริงๆเนี่ยมันก็มีอะไรมากมายนะครับที่เข้ามาเป็นความซับซ้อนนะครับไม่ใช่เหมือนการบินออกมานะครับแล้วก็มีการปล่อย flare เป็นเป้าลวงเพื่อที่จะให้ขีปนาวุธพุ่งเข้าไปชน ในการสู้กันจริงๆเนี่ยมีทั้ง chaff ทั้ง flare ในการล่อลวงระบบเรดาร์มีการล่อลวงระบบ ไอ อาร์ และนอกจากนั้นก็ยังมีโดรนในการตัดสัญญาณมีอะไรหลายๆอย่างครับมันคือความซับซ้อนในการใช้งานจริง และก็การออกแบบให้เป็นไปตามมาตรฐานของ NATO ตั้งแต่แรก ถือเป็นตัวเลือกที่โดดเด่นครับของโครงการนี้ เพราะมันจะช่วยลดครับแรงเสียดทานในการผสมผสาน การรักษาความพร้อมของเครื่องบิน และการรองรับการทดสอบปฏิบัติการพร้อมกับเครื่องบิน และเครื่องบินรบแนวหน้าของทางประเทศตุรกีครับ แทนที่จะเป็นการทดสอบเฉพาะทางครับ นอกจากนี้มันยังเป็นการเตรียมอาวุธครับให้พร้อมสำหรับอนาคตสำหรับการผสมผสานบนแพลตฟอร์มอื่นๆ ที่มีลาว หนึ่งสองเก้า ติดตั้งอยู่บนเครื่องบินเหล่านั้นครับ หรือที่เขาเรียกกันว่ารางที่เข้ากันได้ครับ ซึ่งลาว หนึ่งสองเก้า เนี่ยอะไรติดได้บ้าง เอฟ สิบหก บ้านเราก็ติดได้ เพราะว่าใช้ลาว หนึ่งสองเก้า เหมือนกันนั่นเอง และที่สำคัญข่านที่เขาสร้างขึ้นมาก็จะใช้ลาว หนึ่งสองเก้า นี่นะครับ หรือว่าขนาดเดียวกันนะครับสำหรับโครงการข่าน หรือว่าโครงการเครื่องบินรบ Generation ห้า ของทางประเทศตุรกี เป็นโครงการระดับชาติ ซึ่งพัฒนาระบบอาวุธให้ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว เป็นสิ่งที่จำเป็นครับ เพราะว่าแม้จะมีเครื่องบิน Generation ห้า แต่อาวุธคุณยังกากอยู่เลยเนี่ย มันก็คงจะไม่มีประสิทธิภาพครับ เมื่อเปรียบเทียบครับกับมาตรฐานของคู่แข่ง เราไปดูถึงคู่แข่งของทางประเทศตุรกีกันหน่อย การจับคู่ของตุรกีครับที่เสนอชุดอุปกรณ์ที่ทันสมัยและสอดคล้องกันเนี่ย ปรัชญาการควบคุมเวกเตอร์แรงขับ และตัวค้นหาแบบอินฟราเรดของบอสโดกัน สะท้อนครับแนวโน้มของ ดับเบิลยู วี อาร์ ในปัจจุบันครับ ที่จะมุ่งสู่ความคล่องตัวในช่วงท้ายเกม และความยืดหยุ่นในการตอบโต้ครับ ระบบค้นหาเรดาร์แบบ Active และกลยุทธ์แบบ แอล โอ เอ แอล ของก๊อกด้วยกันนี้ครับ ถือเป็นจุดเด่นครับของตระกูล BVR Air to Air Missile ที่ได้รับการพัฒนาอย่างยาวนานครับ ช่วยให้มีตัวเลือกยิงและถอนตัว ซึ่งช่วยเพิ่มความอยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่มี อาร์ เอฟ ที่โต้แย้งกันสูงครับ แม้ว่าคู่แข่งจากต่างประเทศ แต่ละรายนั้นอาจจะเหนือกว่าเกณฑ์ที่กำหนดครับ แต่ประโยชน์จากการปฏิบัติการนี้คือการควบคุมอธิปไตยซอฟต์แวร์ การอัปเดตกลางอายุ แม้แต่ตรรกะของฟิวส์ที่บรรจุไว้ในขีปนาวุธนี้ครับ และก็ตัวโหมดการค้นหาสามารถพัฒนาได้ตามไทม์ไลน์ของประเทศตุรกี โดยไม่มีข้อจำกัดการกำหนดหรือว่าการปล่อยจากภายนอกครับ ซึ่งมีความสำคัญครับเมื่อเทียบกับ เอฟ สิบหก ในปัจจุบันและก็ข่านในอนาคตของทางประเทศตุรกี ในเชิงยุทธศาสตร์กันบ้างดีกว่าครับ การทดสอบของ เอฟ สิบหก ปล่อยลงไปเนี่ยนะครับ แล้วก็การบูรณาการที่จะไปใช้กับเครื่องบินข่านในอนาคตเนี่ยนะครับ มีการวางแผนไว้ครับ มันจะได้เป็นการเปลี่ยนแปลงการคำนวณในหลายแง่มุม ทางทหารสิ่งนี้ครับทำให้กองทัพอากาศตุรกีนั้นมีคลังอาวุธ Air to Air Missile ที่ได้รับการสนับสนุนภายในประเทศสำหรับการฝึกและก็การปฏิบัติการเสริมกำลังได้อย่างต่อเนื่องและเรียบง่ายครับ ช่วยกันครับสำหรับการผลิตเที่ยวบินแรก ผลกระทบจากใบอนุญาตส่งออก และความล่าช้าในการเติมเชื้อเพลิง หรือว่าในการเติม Air to Air Missile เข้าคลังภายในประเทศครับ ถ้าผลิตได้ในประเทศมีศึกเมื่อไหร่ก็ผลิตเข้าไปผลิตเข้าไปใช้ได้ตลอดเวลา แต่ถ้าไม่มีก็ต้องรอต้องซื้อต้องรออีกบริษัทเขาจะผลิตได้เมื่อไหร่ในบ้านเราจะแตกอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ ลองนึกภาพในส่วนนี้แล้วกัน มันคือความลื่นไหลในการใช้งาน Air to Air Missile ครับ ในทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับ สิ่งเหล่านี้มันส่งสัญญาณไปยังพันธมิตร และก็คู่แข่งว่าตุรกีนั้นครับสามารถติดอาวุธให้กับเครื่องบินขับไล่ทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ ด้วยอาวุธประจำชาติแบบครบวงจรครับ ซึ่งช่วยเสริมการป้องปรามและความน่าเชื่อถือของภาคอุตสาหกรรมในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ การสาธิตนี้ครับช่วยยกระดับคุณค่าของประเทศตุรกีในฐานะผู้จัดหาอาวุธให้กับกองกำลังทางอากาศฝ่ายเดียวกัน ซึ่งเป็นการใช้งานเครื่องบินขับไล่แบบตะวันตก แต่ต้องการแหล่งขีปนาวุธที่หลากหลายมากขึ้นครับ สิ่งนี้ครับมันเชื่อมโยงโดยตรงครับกับความคาดหวังเกี่ยวกับกอง เจ เอฟ สิบเจ็ด ของอาเซอร์ไบจาน หากอาเซอร์ไบจานนั้นครับนำ Air to Air Missile ของตุรกีมาใช้ นักบินของอาเซอร์ไบจานจะได้รับตระกูลขีปนาวุธครับรวมสำหรับตั้งแต่ Short Range Missile และก็ High Range Long Range Missile นะครับ โดยจัดเป็นแนวการฝึกอบรมสนับสนุนและการอัปเดตซอฟต์แวร์ให้สอดคล้องกับพันธมิตรด้านการป้องกันที่ใกล้ชิดครับ และการปรับเปลี่ยนความพร้อมในการรบทางอากาศในภูมิภาคจากทะเลดำจนไปถึงทะเลแคสเปียนกันเลยทีเดียว สำหรับชุมชน เอฟ สิบหก ของตุรกีเนี่ยหรือว่าเครื่องบินตุรกีเนี่ยนะครับ เอฟ สิบหก ของตุรกีเนี่ยสามารถครับผสาน ลาวหนึ่งสองเก้า ได้มาตรฐานและก็สอดคล้องกับมาตรฐาน เอ็ม ไอ แอล เอส ที ดี ด้วย หมายความว่าขีปนาวุธครับสามารถถูกดูดซับเข้าจังหวะการบรรจุอาวุธที่มีอยู่และก็การวิเคราะห์สรุปผลครับโดยมีการรบกวนน้อยที่สุด ทีมระบบครับสามารถทำภารกิจเนี่ยนะครับโหลดซ้ำการค้นหารวมไปถึงการติดตั้งนะครับผ่านซอฟต์แวร์ปล่อยขณะที่หน่วยปฏิบัติการมีอิสระครับในการปรับแต่งกลยุทธ์ตรรกะการยิงเรขาคณิตของการคำนวณค่าของขีปนาวุธชนิดนี้และก็จังหวะการหมุนการตามเป้าหมายของขีปนาวุธชนิดนี้ให้สอดคล้องครับกับการเร่งความเร็วและพฤติกรรมของเป้าหมาย วงจรป้อนกลับแบบปิดเดียวกันนี้ครับระหว่างฝูงบินและภาคอุตสาหกรรมครับสามารถบีบวงจรอัปเกรดทำให้มั่นใจได้ครับว่าทั้งบอสโดกันและก็ก๊อกโดกัน wvr และ bvr จะพัฒนาไปพร้อมกับเซ็นเซอร์ของโครงเครื่องบินและซอฟต์แวร์การจัดการการรบในเครื่องบินข่านในอนาคตข้างหน้า ลำดับการยิงในเดือนตุลาคมครับซึ่งเป็นการยืนยันจากรัฐมนตรีเมเมตฟาติ ได้มีการรายงานนะครับว่าการยิงครั้งนี้ครับเสมือนการมอบขีดความสามารถจากห้องปฏิบัติการสู่ลายการผลิตครับ ก็คือว่าการยิงครั้งนี้สำเร็จผลแล้วเราจะเริ่มผลิตกันอย่างเต็มที่แล้ว และเป็นการกำหนดเงื่อนไขนะครับสำหรับชุดปฏิบัติการการรบทางอากาศภายในประเทศอย่างเต็มรูปแบบทั้ง เอฟ สิบหก และก็ข่าน ด้วยการที่บอสโดกันครับควบคุมการรบระยะประชิดและเกิร์กโดกันสามารถขยายขอบเขตการโจมตีไปในระยะไกลและนอกจากนี้เครื่องบิน Generation ห้า ของตุรกีก็จะมีลายการผลิต Air to Air Missile ภายในประเทศหรือแม้แต่เครื่องบินของกลุ่มประเทศพันธมิตรกับตุรกีที่ได้รับการสนับสนุนจากตุรกีก็จะได้ Air to Air Missile เหล่านี้ไปใช้กันได้ง่ายๆนั่นเอง เพื่อนๆคิดว่ามันนั้นจะมีประสิทธิภาพอย่างที่ตุรกีคาดหวังไว้หรือไม่ เดี๋ยววันไหนมีเวลานะครับอาจจะไปเจาะลึกเข้าไปดูถึงระบบการนำทางของมันว่ามันนำทางยังไงมีระยะการเลี้ยวแบบไหนมีฟิวแบบใดบ้างขับเคลื่อนด้วยเชื้อเพลิงแข็งแน่นอนละนะครับ แต่ว่ามันมีรายละเอียด detail ของขีปนาวุธนะครับของบอสโดกันและก็เกิร์กโดกันสองนัดนี้ ไว้มีเวลาว่างแอดจะพาไปเจาะลึกกับมันอีกครั้งหนึ่งว่ามันนั้นจะมีประสิทธิภาพมากน้อยเพียงใด เอาเป็นว่าในครั้งนี้ครับการทดสอบของตุรกีนั้นสำเร็จผลแล้วแล้วเพื่อนๆคิดว่ามันนั้นจะสร้างความเหนือกว่าให้กับตุรกีได้มากน้อยเพียงใดครับกับ Air to Air Missile ทั้งระยะใกล้และระยะไกลที่สร้างขึ้นเองภายในประเทศเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมครับแสดงความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆผ่านใต้คอมเมนต์เลยครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย